สวัสดีค่ะ พบกับนุชเช่นเคยนะคะ กับช่อง Mama Boonyamee ค่ะ วันนี้นุชมีผักตั้งโอ๋มาฝากทุกคนค่ะ รู้จักไหมคะ ผักตั้งโอ๋นะคะ ใบเขาก็จะเหมือนใบเบญจมาศเลยค่ะ ลำต้นแล้วก็ดอกเขาก็จะคล้ายๆกันนะคะ แต่ว่ากลิ่นของเขาอ่ะจะหอม อันนี้ อันนี้คือซูกินีนะคะ นุชเอามาแกงใส่หน่อไม้วันนี้ทำสองเมนูเลยค่ะ จะทำแกงจืดตั้งโอ๋ใส่เต้าหู้ไข่ แล้วก็แกงหน่อไม้ใส่ซูกินีใส่เห็ดหูหนูนะคะ นี่ค่ะ น่าทานมากๆเลยค่ะ กลิ่นนี้หอม รสหวานนะคะ รสชาติหวานหอม แล้วก็ นุชจะเตรียมหั่นผักไว้รอนะคะ ตั้งโอ๋เนี่ยนุชเพิ่งมารู้จักเมื่อปีที่แล้วนะคะ เพราะว่าแฟนเขาเป็นคนเวียดนามเขาชอบกินนะคะ ในประเทศไทยไม่ค่อยจะเห็นสักเท่าไหร่นะคะ ก็เพิ่งจะมาเห็น
กินอีกไหม
ปีสองปีนี้นี่เองนะคะที่จะมีขาย
กินไหมแกงผักแกงบวบ
ที่ตลาดใหญ่ๆก็จะตลาดบินยังไม่เห็นเลยนะคะ อันนี้นุชซื้อจากตลาดใกล้บ้านค่ะ ขีดละยี่สิบบาทเลยนะคะ กลิ่นของเขาหอมมากๆเลย นุชคิดว่าถ้าเอาไปใส่แกงอ่อมหอยเนี่ยน่าจะเข้ากันนะคะ แต่วันนี้เรามาทำเป็นแกงจืดเนาะ นี่ง่ายๆ นุชใส่แครอทนะคะ แล้วก็ต้มเนื้อหมูไปแล้ว นุชไม่ได้สับหมูนะ ใส่เป็นชิ้นๆนิดเดียวค่ะ แล้วนุชก็ใส่ผักไปเลย ราคาก็ค่อนข้างใช้ได้นะคะ ทุกคนขีดละยี่สิบบาทเลยนะคะสรรพคุณเขาก็ค่อนข้างจะเยอะด้วยนะคะ ต้านเซลล์มะเร็ง แก้ร้อนใน เลือดออกตามไรฟัน บำรุงตับ บำรุงไต ช่วยย่อยอาหาร บำรุง เอ่อ กระเพาะ แก้ปวดท้องแน่นท้อง แก้ปวดหัวเวียนหัว กำจัดสารพิษในร่างกายค่ะ สรรพคุณเยอะน่าทานด้วยนะคะ แล้วก็กลิ่นก็หอมด้วยนะคะ จะมีในช่วงฤดูนี้เท่านั้นนะคะ อันนี้นุชถามแม่ค้ามาเขาบอกว่ามันจะมีแค่หน้านี้นะคะ หน้าหนาว อืม ทำแบบง่ายๆค่ะ กินสดๆกับส้มตำก็น่าจะอร่อยเนาะทุกคนเนาะ เห็นไหมคะ นุชใส่เต้าหู้ เอ่อ เต้าหู้แผ่นนะคะ เต้าหู้สด แล้วก็เต้าหู้ไข่ลงไปด้วยค่ะ เพิ่มรสชาติแค่กลิ่นนี่ คือไม่ต้องใส่ต้นหอมแล้วอะค่ะ หอมมากๆเลยนะคะ ทางประเทศเวียดนามเขานิยมกินกันนะคะ เวียดนาม จีน เกาหลี เกาหลีนี่หนูนุชเคยดูในสารคดีรายการอะไรสักอย่างช่องอมรินทร์นะคะ เห็นเขาเก็บ เก็บตาม ตาม ตามทุ่งหญ้าเนาะ อืม คล้ายๆ ใช่ตัวนี้หรือเปล่าไม่แน่ใจ น่าจะใช่เพราะว่าดอกเขาออกดอกสีเหลืองๆ เหมือนดอกเบญจมาศสวยๆเลยค่ะ จีนเขาก็นิยมกินกันเหมือนกันนะคะ เป็นผักที่มีประโยชน์แล้วก็อร่อยด้วยด้วยค่ะ อยากให้ทุกคนได้กลิ่นด้วยจังเลย อื้อหือ กลิ่นแบบนี้คือใส่แกงอ่อมหอยค่ะทุกคนเนี่ย แล้วก็ทำแกงหน่อไม้ด้วยนะคะวันนี้ หน่อไม้ใบย่านางคั้นเองสดๆ คั้นเองกลิ่นเขาจะไม่ ไม่ ไม่ ไม่มีกลิ่นนะคะ กลิ่นเขาจะออกหอมใบย่านางเนาะ แต่ถ้าซื้อไป ซื้อเป็นแบบที่เขาคั้นน้ำมาแล้วอ่ะ มันรู้สึกว่ามันมีกลิ่นแบบตุๆอะไรสักอย่าง อืม หรือเขาใส่เกลือใส่อะไรด้วยเนาะ อันนี้ก็ปกติแล้วแกงหน่อไม้เนาะก็จะใส่แบบอีสานบ้านเรานะคะ เขาก็จะใส่ข้าวเหนียวแช่น้ำแล้วก็โขลกให้ละเอียดแบบนี้ค่ะ ทำให้น้ำแกงหน่อไม้ของเราข้นขึ้นนะคะ ใส่เกลือค่ะ ปรุงตามปกติเลยนะคะ ที่จริงวันนี้ไปตลาดจะไปหาซื้อปูดองปูนามาใส่นะคะ แต่ร้านขายประจำเขาไม่มา หยุดมา สองสาม วันแล้วค่ะ อืม หาวัตถุดิบไม่ได้เลย ร้านขายอาหารอีสานมีอยู่แค่ร้านเดียวนะคะ เขาจะมีพวกกบเขียดอะไรที่หาได้ตามธรรมชาติ พวก เอ่อ แมลงต่างๆ ผักพื้นบ้านต่างๆอะค่ะ ร้านของเขาเป็นร้านที่แบบเอาอาหารอีสานของแท้ๆเลยนะคะมา แต่แมลงต่างๆก็จะเป็นนำเข้านะคะ เขาบอกว่าแมลงที่เขาได้มานี่คือแมลงนำเข้าไม่ใช่แมลงของไทยนะ เป็นแมลงที่นำเข้ามาจากประเทศเขมรนะคะ ใส่น้ำปลาร้านงๆนะคะวันนี้นุชฝานเป็นแผ่นอ่อนๆนะคะ หน่อไม้ แกงใส่เห็ดหูหนูแบบนี้ค่ะ เข้ากันมากๆนะคะ เห็ดหูหนูกับแกงหน่อไม้ อันนี้เป็นซูกินีนะคะ บวบฝรั่ง รสชาติก็จะคล้ายกับบวบเลยค่ะ แต่ว่าเขาจะจืดแล้วก็เหมือนฟักทองอ่อนนะคะทุกคน ฟักทองแบบอ่อนๆเลยนะคะ แบบนั้นเลย ฟักทองอ่อนลูกเท่าหัวแม่มือเนี่ยค่ะ อืม รสชาติเขาจะออกไปแบบประมาณ ประมาณนั้นนะคะ อร่อยค่ะ อร่อยเหมือนกันใส่ใบแมงลักค่ะ หอมแล้วค่ะทีนี้ รสชาติก็คือนัวมากๆเลยนะคะ เป็นไงคะ น่าทานไหมคะทุกคน ภาคเหนือหรือภาคกลางจะเรียกว่าแกงเปรอะนะคะ แต่ภาคอีสานบ้านนุชก็นี่แหละค่ะ ง่ายๆ แกงหน่อไม้เลยค่ะ แต่ไม่รู้ภาคอื่นเขาใส่ข้าว ข้าวเบือเหมือน เหมือนภาค อ่า อีสานบ้านนุชหรือเปล่านะคะ อืม เรียบร้อย หอมอร่อยค่ะทุกคน มากินด้วยกันค่ะ อันนี้นุช นุชคนอยากให้ทุกคนเห็นควันนะคะ แต่ แต่ไม่เห็นเพราะว่านุชเปิดไฟแรงเกินไป มองไม่เห็นควันเลย ไอควันร้อนๆเลยค่ะเนี่ย เห็นไหมคะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้นุชหน่อยนะคะทุกคน สวัสดีค่ะ